หนึ่งอย่างที่ควรจะพกมาค่ะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวอังกฤษ นั่นคือ แม็กกี้จ้ะ พามาดูไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าในโรงแรมที่อังกฤษค่ะ หลังจากที่พีชี่เนี่ยเคยมาอังกฤษครั้งนี้ครั้งที่สี่ละ มันเหมือนกันทุกเมืองทุกที่เมนูเดียวกันเป๊ะ พามาดูมันมีอะไรบ้างค่ะ คือทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า English breakfast menu นะคะ หรือว่าญาติพีชี่ที่มีแฟนเป็นแบบลูกครึ่งอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่ามันชื่อว่า Sunday roast เมนูก็จะมีนี้ เบคอนจ้ะ ต่อจากเบคอนก็คือไส้กรอก อันนี้มันเป็นไส้กรอกกับ black pudding อ่ะ เมื่อวานพีชี่กินแล้วมันแอบแห้งๆนิดนึงนะ แล้วก็ นี่คือถั่วกับมะเขือเทศ ถาดนี้ไม่ใช่ถาดที่พีชี่ชอบเลย อันนี้คือ hash brown นะคะ กับเห็ด เห็ดอันเนี้ยชอบมาก ชอบแบบโคตรๆที่สุด แล้วก็ basically ไข่ดาว ขนมปังเราก็หั่นเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเครื่องปิ้ง ถึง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 ออกมานะคะ โยเกิร์ตแบบธรรมดา กรีกโยเกิร์ต จะโรยผลไม้เป็นท็อปปิ้งก็ได้อะตรงนี้มีแฮม แต่ว่าวันนี้แฮมหมูหมดเป็นแฮมเนื้อ แล้วก็ผักหมักดองต่างๆ เป็นครัวซองใช่ไหม หรือว่าพวกแบบ คอนเฟลกก็เลือกได้ จริงๆเราจะเอาคอนเฟลกพวกนี้ใส่กับนมที่เขามีนมให้ก็ได้ หรือว่าเราจะใส่กับโยเกิร์ตก็ได้ ส่วนตัวพีชี่ชอบกินกรีกโยเกิร์ต แล้วก็มาใส่เหล่านี้แล้วก็ใส่น้ำพงน้ำผึ้งอะไรก็ว่ากันไป อันเนี้ยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นโซนน้ำ น้ำก็มีให้เลือก ซึ่งปกติก็จะเป็นแบบ น้ำ อย่างเนี้ยเป็นน้ำแอปเปิลกับน้ำส้ม นี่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 อันนี้คืออะไรอะ mango banana อันนี้ยังไม่เคยกิน แยม แยม นี่ honey topping แบบ maple syrup โซนกาแฟแล้วก็ชา ซึ่งทุกที่ ไม่ว่าจะที่ลอนดอน ที่แมนเชสเตอร์ ที่เลสเตอร์ เดี๋ยวอาจจะมีไปที่อื่นเพิ่ม ก็คาดกันว่ามันน่าจะเหมือนกันแบบนี้ทุกที่ค่ะ แล้วสำหรับคนไทยนะหนึ่งอย่างที่ควรจะพกมาค่ะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวอังกฤษ นั่นคือ แม็กกี้จ้ะ เพราะคนที่เนี่ยเวลาเขากินไข่ดาวกินอะไรเนี่ยเขาไม่มีซอสนะคะ เขากินแต่แบบกับ ketchup ซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว หรือว่าแบบจะใส่เกลือพริกไทยอะไรก็ว่าไป เขาไม่มีแม็กกี้จ้ะ ซึ่งเรากินไข่ดาวเราต้องกินกับแม็กกี้ถูกป่ะ มันช่วยแบบเสริมรสชาติได้ดีมาก แต่ว่าถ้าใครแบบลืมพกมาจากไทยจริงๆ ซึ่งพีชี่ไม่ลืมจะพกมา เมื่อวานแอบไปเดินที่เทสโก้ ที่เทสโก้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าฝาสีแดงไม่แน่ใจว่ารสชาติเหมือนกันหรือเปล่านะคะ